สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 เป็นหน่วยงานสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ มีภารกิจหลักในการบริหารจัดการศึกษา และส่งเสริมสนับสนุนให้ประชากรวัยเรียนทุกคน ได้รับโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานอย่างทั่วถึง ภายใต้การบริหารของนายดำเนินเพียรค้า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ได้ดำเนินการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ และนโยบายการจัดการศึกษาตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านความปลอดภัย ด้านโอกาสและการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านคุณภาพ และด้านประสิทธิภาพ โดยกำหนดแนวทางในการบริหารจัดการศึกษา เพื่อให้สถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ใช้เป็นแนวทางในการจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลสูงสุด
4 จุดเน้น จุดเน้นด้านนักเรียน มีความปลอดภัยในทุกมิติ อ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ONET NT RT มีทักษะศิลปะ ดนตรี กีฬา อาชีพ และทักษะชีวิต มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ เรียนรู้ประวัติศาสตร์ จุดเน้นด้านครู ครูดี สอนดี ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการสอน ครูได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูสอนแบบ Active Learning ครูมุ่งเน้นพัฒนาวิจัยและนวัตกรรม จุดเน้นด้านสถานศึกษา สถานศึกษาปลอดภัย ห้องเรียนคุณภาพ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จุดเน้นด้านสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีคุณภาพตามมาตรฐาน เป็นเขตสุจริต
จากนโยบายดังกล่าว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ได้ดำเนินการตามจุดเน้นนำองค์กรสู่ความเป็นเลิศ ตามกิจกรรมสำคัญที่ดำเนินการดังนี้ 1. การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์และหน้าที่พลเมือง 2. ดำเนินการส่งเสริมโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน ส่งเสริมเด็กพิการและผู้ด้อยโอกาส ให้ได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ 3. การสร้างโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ ด้วยการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพ 4. การดำเนินงานด้านความปลอดภัย และ 5. การพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พศ 2551 ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning